สวัสดีครับคุณพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้เราพบกันในค่ำคืนของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ วันนี้มีใครโชคดีดวงดีถูกหวยรับทรัพย์รับลาภก้อนโตกันหรือเปล่า <laughs> อ่ะใครโชคดีก็ตรงนั้นดีใจด้วยแล้วกันนะฮะส่วนเรื่องของ F1 วันนี้จั่วหัวมาเราจะมาคุยถึงทีม McLaren นะฮะเพราะว่าพวกเขาได้เปิดตัวนักแข่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในเมื่อคืนกลางดึกไม่รู้ว่าใครได้ดูได้ถ่ายทอดสดๆบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเอ๊ะตอนแรกผมก็ลุ้นนะฮะว่ารถแข่งของทีมนี้เนี่ยจะออกมา จะโทนสีมันจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนจะถูกถูกใจนักแข่งอย่างแรนโด้ นอริสหรือเปล่า ไปไปมาๆก็ตามที่เห็นนะฮะยังคงจะบอกว่าอะไรล่ะแบบว่าออกเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะฮะออกส้มๆนิดนึงนะฮะมีมีลายแถบทึบๆมาคาดหน่อยนึงก็ก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะฮะ แต่ความเปลี่ยนแปลงของทีมนี้ผมผมมองว่าถ้าถ้าเทียบกับทุกทีมใน F1 ในฤดูกาลนี้ผมว่าทีม McLaren เนี่ยเปลี่ยนเยอะที่สุดนะทุกคนว่าไหม แน่นอนนะฮะว่าพวกเขาเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ของ Mercedes ครับหลังจากที่ใช้เรโนมาพักใหญ่ๆใช้เรโนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะก็คือจบอันดับสามในประเภททีมผู้ผลิตเลยล่ะในปีที่แล้วเนี่ยนะตามหลัง Red Bull นะ <coughs> ก็ ด้วยความที่เปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะต้องดีไซน์ออกแบบตัวถังออกแบบแชสซีใหม่ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละ เหล่านั้นเราก็จะได้เห็นนะฮะว่าแม้ว่าสีสันโครงสร้างแบบว่าโดยรวมๆเนี่ย มันอาจจะอาจจะมองว่าใกล้เคียงรถเวอร์ชั่นเดิมในปีที่แล้วนะฮะอยู่ แต่ด้วยความที่เอาเครื่องมือมาใส่มันก็ต้องต้องมีในส่วนของตัวเครื่องยนต์เองนะครับจุดยึดจุดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดเกียร์ชุดอะไรก็แล้วแต่เลยสังเกตดูว่าในส่วนของด้านหลังเนี่ยเอ๊เหมือนออกจาก เล็กๆเพียวๆลงหรือเปล่าทุกคนว่าไหมฮะช่วยช่วยกันดูหน่อย เพราะว่า character ของเครื่องยนต์เรโนเนี่ยมันมันก็อาจจะอาจจะต่างกันอยู่บ้างอะไรทำนองนั้น ในส่วนของด้านหน้าด้านอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะแต่แต่ด้านหลังเนี่ยมองเห็นอยู่ คือมันมันจะดูเหมือนเพียวๆตรงนี้ แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นการออกแบบมาเพื่อให้มันได้ support กับเครื่องยนต์ ค่ายใหม่ที่จะเอาเข้ามายัดใส่รถใช่ไหมฮะ ตรงนี้เราได้เห็นว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของอากาศพลศาสตร์นะฮะหลัก aerodynamic อ่านะฮะน่าจะทำให้ท้ายไวขึ้นหรือเปล่า <laughs> ใครเป็นแฟนแมคลาเรนมาคุยให้ฟังหน่อยฮะว่าว่าทีมทีมนี้ character เขาเป็นยังไงท้ายไวเหมือนมากับบางทีมไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าท้ายไวเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ยก็คือเจอแบบเพียวๆอย่างนี้เข้าไปมันจะไม่ส่ายเร็วกว่าเดิมเลยนะฮะแต่ก็ยังว่าเลยนะ คือบางคนชอบนะฮะบางคนไม่ชอบบางคนชอบท้ายมันปัดๆสักนิดนึงแต่บางคนก็ขอให้มันนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ ก็ <coughs> ออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของ McLaren ตามรูปนะฮะทุกคนมองว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างรู้สึกถูกอกถูกใจกันไหมเหมือนว่าแรนโด นอริสจะเอา รถไปลองที่สนามซิลเวอร์สโตนเหมือนมันจะเจอฝนด้วยนะ ผมก็เลยเลยเลยไม่รู้ว่าไม่ได้ตามรายละเอียดของตรงนี้เท่าไหร่นะฮะว่านักแข่งเขาว่ามาอย่างไรกันบ้างนะฮะแน่นอนว่าตอนนี้ในยุโรปในแถวอังกฤษแถวอะไรก็ได้รับผลกระทบเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยพอสมควรนะไม่เว้นแม้กระทั่ง F1 หรอกนะฮะก็ไม่ว่า MotoGP เนี่ยไปทดสอบไป test ที่สเปนเนี่ยก็ต้อง เลื่อนต้อง cancel ต้องยกเลิกอะไรกันไปวุ่นวายกันไปหมดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นทีมแรกนะครับ McLaren สำหรับ F1 ในปีนี้ที่เผยโฉมกันออกมานะฮะทีนี้มาพูดถึงในส่วนของตัวนักแข่งนะทุกคน ทุกคนคิดว่า นักแข่งทั้งสองคนเนี่ย ใครจะน่าจะไปได้ดีกว่า อ่าลองลองมาคุยมาแชร์ความคิดเห็นตรงนี้กันสักนิดหนึ่งก่อน คือจะบอกว่าแรนโด นอริสเนี่ยก็คือเป็นฤดูกาลที่สามนะฮะที่เขาเนี่ยจะอยู่ใน F1 อ่าก็ขึ้นขึ้นมาได้สองปีแล้วใช่ไหมครับก็คือมาปีนี้ก็ได้เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ แต่สำหรับแดเนียล ริกคิอาโดเนี่ยก็แน่นอนนะฮะว่า เป็นนักแข่งจอมเก๋าคนหนึ่งเลยล่ะนะจริงๆแล้วก็เป็นคนที่โชว์ผลงาน ได้ดีนะฮะโชว์ผลงานได้ดีกับกับทีมทีมเก่าในปีที่แล้วถึงขั้นมีโพเดียมเลยทีเดียว แรนโด นอริสเองก็เหมือนกันนะฮะก็ก็ไม่ธรรมดาเป็นเป็นนักแข่งทั้งคู่เนี่ยผมว่า character ของความเร็วเนี่ยพวกเขามีนะ มันน่าจะ match กันกับ เครื่องยนต์ของ Mercedes ที่จะตอบสนองตอบโจทย์กับสำหรับสไตล์การการขับของทั้งคู่ผมคิดว่าเป็นทีมที่เรียกว่าน่ากลัวนะ จริงๆหลายคนอาจจะมองว่าคู่แข่งของ คนสำหรับคนที่เชียร์ Red Bull นะฮะคนที่เชียร์ Max Verstappen เนี่ย อาจจะมองว่าเฮ้ย ก็คือจะต้อง คู่แข่งของ Red Bull เนี่ย นู่นฮะต้องเล็งไปที่ Mercedes อย่างเดียวแต่ผมว่ามาในตอนนี้จริงๆเนี่ย ไปประมาท McLaren ไม่ได้ฮะทุกคน เพราะว่าโอเคละมันก็อาจจะได้มีโอกาสได้ไปบู๊กันอยู่ละสองทีมระหว่าง Red Bull กับ Mercedes เนี่ย แต่ผมว่ามันจะยากขึ้นเมื่อมีทีมค่ายส้มอย่าง McLaren ผมผมมีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ ผมมีความเชื่อว่า ริกคิอาโดนะครับ จากประสบการณ์ที่เขามีนะฮะ แล้วก็มาเขา วัดดูผลงานโดยเฉพาะในในปีที่แล้วเนี่ยนะฮะคือ เห็นได้ชัดนะฮะว่าเขาสามารถที่จะฉกชิงโอกาสดีๆได้ในช่วงตั้งแต่ต้นเกมเลยด้วยซ้ำบางทีเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงนี้จะทำให้ ทั้งคู่ทั้งตัวเขาแล้วก็แรนโด นอริสเนี่ยน่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทาง สองทีมหัวแถวอันนี้ผมพูดแค่ในปีที่แล้วนะฮะผมไม่รู้ว่าปีนี้จะมีกี่คนกี่ทีมที่จะมาขึ้นมาเป็นหัวแถวอีกเพราะอย่างที่บอกไปนะฮะว่า line up นักแข่งมันก็มีการเปลี่ยนนะฮะคนนั้นคนนี้ย้ายไปมันมันก็น่าจับตามองความเปลี่ยนแปลงนั้นนั้นอยู่เหมือนกันแรนโด นอริสเองก็เป็นเป็นนักแข่งที่ หลายหลายจังหวะเนี่ยเขาทำได้ดีในช่วงปลายนะฮะทุกคน อ่า ผมว่าตรงนี้แหละมันจะไป match กับ character ของเครื่องยนต์ของ Mercedes นะ ถ้าเกิดว่า เขาสามารถที่จะบริหารจัดการยางได้ดีทีมวางแผนในการเข้า pit ในการอะไรก็แล้วแต่ให้มันให้มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่แบบว่า สามารถที่จะทำให้ สี่ห้า คันข้างหน้าเนี่ย รู้สึกว่าวิววิวได้เหมือนกันทั้งสองคนแล้วนะผมไม่ได้มองว่าใครหรอกนะทั้งนอริสแล้วก็ทั้งริกคิอาโดนี่แหละน่าจะไปได้ดีกับทีมอยู่นะครับอ่ะใครที่เชียร์แมคลาเรนนะฮะแสดงตัวหน่อย ทำไมถึงเชียร์ เชียร์เพราะอะไร ผมผมว่าเหตุผลหนึ่งที่เชียร์ทีมนี้ก็เพราะว่าอาจจะหมั่นไส้เรดบูลใช่หรือเปล่า <laughs> จริงๆนะผมว่ามีคนที่หมั่นหมั่นไส้ในกรณีที่น้องเล็กของเราเนี่ยฮะอเล็กซ์อัลบอนทางสุสิงห์นี่ไม่ได้ไปต่อในเรดบูลก็เลยทำให้อ่ะ ไม่เชียร์แล้วล่ะนะน้องเล็กไม่อยู่ก็หันมาเชียร์แมคลาเรนนี่แหละ เอาเป็นว่าแย่งอันดับสองขึ้นมาให้ได้สิเออจากประเภททีมเนี่ยใช่ไหม เออมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะทุกคนตอนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกทุกคนหรือใครใครมีข่าวจากตรงไหนมาก็มาแปะให้ให้ฟังกันหน่อยแล้วกันว่าในเรื่องเรื่องของเวลานะฮะ ในเรื่องของของเวลาในการที่จะทำการทดสอบทำการ test ประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยนะฮะจะไปไปทดสอบที่บาห์เรนนะฮะแล้วก็วันแข่งก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะก็คือเอาง่ายๆว่าสองสัปดาห์หลังจากการ test สามวันนะฮะ การ test สามวัน ซึ่งมันก็จะกระชั้นชิดขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับทุกคนอ่ะก็ใครลุ้นใครชอบริกคิอาโดใครเชียร์เจ้าหนูแรนโด้ นอริสใครชอบแมคลาเรนชอบส้มๆแบบนี้ก็อ่ะอีกไม่นานเกินรอเราได้เห็นพวกเขาแน่นะครับในเวที F1 ฤดูกาลนี้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ